มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็ซุปหน่อไม้ นี่ก็ตำหมากทั่ว นี่ก็ปิ้งปลาทูมาหมักเขือหมักแตงกินกับ มาแสบแสบน้ำกัน ย่ามมือแรง มา ถึงเวลาจะบอกว่า รักคุณ รักคุณเท่าฟ้า มากินข้าวสบายดี
เออสบายดีพี่น้อง
อารมณ์ดี
พี่ข้าว อยู่บ่สบายไปเลย
อารมณ์ดีอารมณ์ดี สบายก็กินยายาในรังตู้เย็นได้ยาน่ะ
มีไข่สามมื้อเลย
บ่แม่นสิบ่มียากิน ก็คอยบอกอยู่ ยาในรังตู้เย็นขอยว่า นางข้างลุมก็ได้ยื้อเทิงบ่บ่ดังเทิงก็ได้นี่ก็ได้ มื้อนี้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเด้อ กับลูกชายข่อย ชายโทนชายเถาะมาแสบๆน้ำกันเด้อพี่น้อง
คือเล่นน้ำมันชุบนะ
แม่ซื้อมาจากตลาด เขาเห็นเป็นถุง เขาเขียนแล้วเรียบร้อย
อืม
ถุงสิบพันกีบ
อืมนี่ได้พี่น้องไว้น้ำมันชุบ
อืมนั่งหั่นล่ะ
นะสบายดีพี่น้อง
แซ่บ แต่มักทั่วก็แซ่บ มันจะแนวแซ่บแซ่บ อืม มีซุปหน่อไม้มีตำหมักถั่วปิ้งปลา ยอด <laughs> อาหารบ้านเฮาเนาะมัดเท่านี้เนาะ ของแซ่บ หาดูหนึ่งบ่แม่
อยู่โมงเก็บหรือเปล่า
บ่มันน้ำเขา
ฮะ
น้ำขวดกับน้ำเขาอันนี้โม่งของแท้ได้นี่โม่ง
ตายแล้วน้ำผ่าน
น้ำไปใส่ รายการเดินเนี่ย
อืม เอาว่าฮะ
ดูใส่กันช่วง
ไปหันกับนะอ๋อมันบ่ร่วงอ่ะ ที่เมืองไทยก็ได้ครับ
บ่ คอยใส่ช่วงกันน้ำคอยใส่
เอาเงินใส่เลยยังไง บ่ใส่ก็ได้ จะบ่ใส่ลงน้ำเลย
คอยใส่อยู่
ไม่ต้องไปใส่ดอกกูแห้งเอาเอานั้น
สมัครพายมัน
บ่เห็นแล้วบ่เห็นนะ
ใส่ช่วงมันกระต่ายลงน้ำไม่ได้คือเก่าเนี่ย
เวนห้าเวน
ใส่ยาช่วงครับ ลงน้ำกับปดออก มันแพงเรื่อง
มาไปเลยจะเก่งหาสิพันไปไหนแล้วแต่ช่วงกันน้ำ
โอ้ใส่ยังหายพันกับบ่ทันนะ เขาในบ่รักบ่ยังมันเก่า มันบ่แม่นแนวกันน้ำมัน มันต้องใส่ ฉันก็ใส่มาแล้วช่วงมันเนาะ มันลายทางเขาเขาในบ่รักบ่ลิกมันอีก เป็นนั่นแหละ
ล้างถ้วยล้างมือในมือนี่ซื้อน้ำพงไปหน่อยหนึ่งก็ เก่าเต็มเลย
เนี่ยมันมันรักมันก็เข้าเบิดคนโน้มันก็ยากมัน มันก็ มันก็เหตุการณ์ก็เห็นมาแต่ที่แรกแหละ เขาจะไปเจ๊อะไรเนี่ย
ซื้อมันคือว่าโมงแท้ได้ซื้อเห็นไหมโลเล็กก็ได้ซื้อโมงก็ได้
ใครว่า
ของแท้ได้
ใครว่าเลย
ซื้อโมงเห็นไหม
จะไปอ่านเป็น
แต่อ่านเป็นเหียบอกเป็น
อ่านเป็น
โลเล็ก ซื้อโมง
มีบ่ยี่ห้อแล้วกัน
นี่ แต่นี่มัน เอาซื้อของแท้มาใส่แต่มันบ่แม่นของแท้
อืมเรียนแบบ
อืมนี่มันแบบ
อะไรเบิ้งเบิ้งกูกูมั้ง
นี่นะ กินข้าวยังวนอยู่เบิ้งใครไม่แขกผม ปลาทูน่ะปิ้งแซ่บ มัน
ใครเขากลัวอะไร
ไม่ได้ ไปพวงนึง
เข้มเลย
ดมก็ห่อนมันจะบ่ห่อนบ่
อ๋อ
เขาจะห่อนเขาจะเขาอย่าง
อืม
ว่าห่อนบ่ไข่บ่ กินยาเด้อกินข้าวแล้วเด้อ
อะไรวะ
ข้าวแล้วกินยา
วัดวัดลงคอ
เจ็บหัวแล้วบ่ เจ็บหัว
น้อย น้อยหนึ่ง
ปวดกระต้นกระโตบ่
อืม
กินข้าวโลดกินยาเม็ดหนึ่ง ข้าวโลดปวดต้นกระโต ดีขึ้นยังนะยาเนี่ย เจ็บหัวกินเช้าปวดปวดเจ็บเส้นเจ็บเอ็นปวดน้ำงอนบาโลบาไหล เช้าเลย ยาเขาซื้อมา
ได้เลยวะ
ใน ในล้างตู้เย็นน่ะเด้อ เม็ดเหลืองๆเด้อ
อืม
รถเก้าหายวะฮะ
อืม ไม่ได้ดีสิยา
เบิ้งกินมาเบิ้งนั่งลืมหรอ
ปวดเส้นปวดเอ็นเจ็บหัวดิบหมุบหมุบหมุบนะ
ลืมสังเกตมันเลยก็กินลองมันเลยก็สังเกตเบิ่งมันมัน
เช้าโลก
มันสิซ้ำต้นนั้นแต่บ่
มันเป็นได้ได้ยาเนี่ยดิบปวดหัวเข่าพอจะกินนะไข้บ่ กินแล้วไข้หล่นบ่
เนาะเขาว่าคล้ายมันก็บ่ได้ว่าเขาหาขามันก็ปวด คือเก่ามันยังปวดเองมันนะเป็นไง
มันไข้ไปซะมันเบาไปซะกินน่ะ
มันคือเนี่ยยังปกติ แบบ ถ้าไปแล้วมัน มันใส่แข้งขาขึ้นแล้วมันปวด ไปเขาไปเขาหยุดจะท้องมือมันมันเศร้า
หมดละ หมดละยา
หืม นะ
เดี๋ยวกินดิกินข้าวแล้วกินหมดละยา ปวดแขนปวดขาน่ะ
เขาหยุดเขาไปไปไอ้ขึ้นไม้ละ จะท้องมือแล้วเศร้าได้แหละบอกเราเริ่มเห็นแล้วตอนแรกมาพอเริ่มปวดโลด อะไร บางครั้งมันบริษัทแบบมือไปเป็นปุยอกะ ปวดขา
บัดเดียวเบี้ยแล้วปวดมันไม่ได้เห็นแล้วบ่ปวดบ่
เออบัดนี้แล้วเรียกเลยนะมาตัวช่วงแรกเนี่ยมันมัน มันคือปวดมาเองมันน่ะนะ ก็เห็นกับปวดแล้ว
กินโดดยา นี่เขาจะกินเม็ดนึง เนี่ยกินข้าวจักสิบห้านาทีแล้วถึงไปกินยา
นี่เขานาที่มาที่วัดกิน
เออให้สิบห้านาทีก่อนจะกินยาบ่เป็นเจ้ากินข้าวไปกินยาโลดบ่เอาได้น่ะ
เนาะ
อืม ให้มันได้พักเลยสิบห้านาทีก่อนเขาจะกินยาน่ะ
ไม่ไปได้สูตรไปแล้วนะพี่น้อง
เอาแล้วคนนี้นั่นแล้วแพทย์หมอคนบอก
แต่หมอบอกว่า
เออ เอาเป็นที กินข้าวเลยไปกินยาโลดบ่ได้
อ่านใช้มาล่ะ อร่อยไหมอ่ะ
มาเลย
อ่ะมาแล้วอร่อยมาแล้ว
แล้วเรียก
เนี่ยแบบว่า
แล้วแล้ว เงินยังไม่ได้เงินสิมาลำลังสองสามมื้อก่อน
เอาตัวนั่นน่ะ
มามามาไป
ให้โอนเข้าบัญชีเขาเลย โอนหาหัวหน้าโอนเข้าบัญชีเขาเลย
บอกนั่นเลย
เข้าเลยหน่อย
มันยัง
อืม
มันยังสี่สี่ล้านห้าบ่
บอกนั่นน่ะเลย
อืมมันเป็นหรอ หัวหน้าดีบ่ตัวบ่ยังดอก
ได้เบอร์น้ำมันหนาเรียบร้อย ฮะ
เออ หัวหน้านะหัวหน้าหักเพิ่นแพงเพิ่น
อืม
กินข้าวได้หน่อยเอ้ย
โดย
มามา กินข้าวสามัคคี
มันหนาหักเพลงเพิ่งเลยคือเนาะเลย
หัวหน้าหักแพงเพิ่นแล้วเพิ่นจะออกจากกระทรวงแล้วอยู่หัวหน้าได้ไป
คนหนาบ้านไหน
แล้วเอาเงินให้กินอยู่แต่ละห้าสิบแต่ละแสนไป
คนหนาอยู่ไหน
หัวหน้าอยู่หันได้ว่าเมาเลย
บ้านไหน
ตะเละปี
จักแล้ว
ว้ายคือสามัคคีกันแท้ปะเนี่ย
มา จำคือแล้ว
อ่าสบายดีพี่น้องอยู่ทางหลังเลย
อืมมาให้ใบเห็นนะมาจะเรียกแต่งานมุ่งเมา
แต่ก็ว่าโอ้ยแหล่ปีอยู่นะพี่แต่ขี้พุ่นเนาะ
มาจะเรียกยังมุ่งเมาอยู่
ผมหุ้มอะไรทางออกทางเข่าอะรักหนึ่งรักขี้ดินแดงเลย
มามามากินรถเนี่ย
อืมกำลังขึ้นอยากเข่าว่า
มามา
ว่าที่โทรบอกยาสื่อจับเอ็นกับบ่ว่า
เอาคือ
โอ้เมียนจะไปแล้ว
ซุปหน่อไม้
บอกว่าเดี๋ยวยืนอยู่รวมกันละ
เปลี่ยนไปทุก
ฮะกูอิ่มอ่ะ
เฮ้ยพี่เขาก็ได้เขาอิ่มแล้ว
เออ บอกบอก
ไปนะ
สบายดีพี่น้องมากินข้าวแดงนำกัน
มามาพี่เอาน้องไหม
สวัสดีเลย
ตามคนเลยนะพี่น้อง
ว่าแต่มาหอดเดี๋ยวนี้
ตามคนเลย
มันในครอบครัวอบอุ่นเลยพี่น้องเลยแม่มอนนะ ลูกเต้ากินข้าวกับแม่โอ้ดีใจเลย
สามสิบกิโลเลย
ความหน้าความตา
สามสิบกิโลแล้วสามสิบห้า ผ่านละสามไปสองหลัก
ฮอดกายรักสามไปบ่หรือว่ารุดรักสามมาทางนี้
ตายไปเมื่อทั้งใบบ่
หรือกายมาทางบ้านพอจะพ้น
กายตลาดออกไปหลักกิโลนึงมันจะมีทางแหวน
หรือไปทางฮอดตลาดดง
บ่ฮอดบ่ฮอด
ฮอดบ่ทางแวนท่าโพน
บ่ฮอดถึงอยู่ในหลักสามนั่นแหละ
อิ่มเลยพี่น้องเลย
อืม
บายก่อน
ออกจากตลาดหลักสาม
เออกายตลาดรักสามไปหน่อยหนึ่ง
วิทย์ออกไปในตัวเมืองเดียวนะหลักกิโลเดียว
โอ้ยบ่จะกระบ้านน้ำมันเขาแล้ว
กายน้ำมันไปปั๊มน้ำมันไปเรียบปั๊มน้ำมันสุดท้ายนะกายออกไปประมาณห้าสิบหกสิบเมตร อยู่คนละภาคทางกับปั๊มน้ำมัน
อืมบ่แม่นปั๊มน้ำมันอยู่โค้งคุณบ่แม่นเนาะ ทางบ้านนั้น
เว้ย
บ้านนาเตยอย่าทางไปบ้านนาเตยบ่แม่นเนาะ
บ่ฮอดซะนะ ลุดมาอีก
อืม
เออเพื่อนฮอดน้องแหวนเลย
ได้
ลุดมาอีกกิโลหนึ่ง ยังอยู่
โอ้ยบ่เนี่ยอยู่ใกล้ๆแล้วอยู่ใกล้ๆนะ
อืมยังอยู่ในหลักสามอยู่เนี่ยเป็นห้องเนี่ย เออกันมาแล้ว โกโก้
ต้นหับแล้วเฮ้ยกินฮอดแล้วมาเห็นหน้าได้มือ
ดำไม่ใช่หรอแต่อีหยังโกโก้เอ้ยขอกินข้าวกัน
บักดำกับพังก็ได้บักดำกินข้าวอิ่มภาษา
เอา เอาว่าแล้วว่า
เอื้อเขาไม่มีกินข้าวอิ่มแล้วก็ตายบักดำเหรอ
เหงางงเงียบอยู่
มันหนักท้องไหมมันกินหลาย
มันบ่เกี่ยวแล้วไปหาไปซื้อยาไปกิน
เอามาเลยครับมียังเนี่ย รถตัวเพื่อนและคนปูนนั่นน่ะเนาะ
กินมันเมื่อ
ลงมาปีเลยละ แต่พูดลงขมือแล้วไปยาห่อได้
ล่างครับเออ ลากแล้วเอาไปแม่ให้สมมติขี่
มีเงินสี่ล้านไป
ขี่กับบ่มี
เบิ้งให้แม่ด้วย
ขี่น้ำจะขี่ขี่กับบ่มีโอกาสใช้น้ำมันป้าเป็นแม่ไปใช้
เบิ้ง ไปไหมก็ก็จะไปโค้งจับกล้อง
โอ้โหเบิ้งเบิ้งลูกเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เราอยากใช้เรา
ไหนเมีย
ไปดิ
ขี่
อย่าขี้ดื้อเลย
ความอ้วนได้มันรถใจดีบ่พู
อย่าขี้ดื้อแล้วก็
โทษ
ไปจากว่านะ
เรียกกระโดดเลย
มาเลยบ่มาเลยบ่เป็นว่าแล้ว
มากอะครับมันดีๆขี่ดีๆ
เอามาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย
เป็นอะกู
มานั่งกิน
เนี่ยตุบาทเยี่ยมกันเลยใช่เลยเป็นจับเป็นบุกล้าเอาแน่
กินสองนาที
ขาเงาอย่าง
อืมคืออยากกินกันนะ
ขาเงาเลย
จาบินเนี่ยเลยไปที่มาว่าเงินมีเงินไปซื้อจาบินก่อน เลี้ยงลูกเอ้า
ได้หนูไม่น่ากิน
อืมอืม
ว่าจะอยากไปซื้อจับเอง
อืม มันขึ้นมากขึ้นเมื่อนั้นมีอะไรกิน
ต้องกินอีกจากในตู้จะกิน
โอ้มาแต่เฮ็ดเวียกไอ้ได้เงิน ได้เงินก็เชื่อได้สะ
ยังบ่ทันได้นะอีกสองมือหัวหน้าส่งงานก่อนให้เราโอนเขาไปที่อีเมลเลย
เอา
กูก็รอสิไปหับจ้างซื้อๆอยู่
พี่น้อง คลิปนี้ก็ได้เด้อ กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันหมดเลย
บ่ได้บ่ บ่น้อยบ่ดีมาทันซ้ำ
อืมพอดีถ้าน้อยมาทันพาเข่า แซ่บ
มุมเมาได้พี่น้องไปเห็ดน้ำปูนมาทันอาบน้ำเช็คเรื่องมันเลยอืม เมื่อย
โอเคบาย
เมื่อยรถกันเริ่มบ่
บ่ได้